ครับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของทั้งช่องตลาดนัดดูออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชั่นทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับเมื่อนี้ผมบ้าวหลุดครับพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคางัวกันอยู่ที่ตลาดนัดบ้านหันเด้อพี่น้องครับสำหรับพิกัดตลาดนี่กับบ้านหันครับตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับตลาดเพิ่นเปิดทำการทุกวันพุธนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากได้งัวอยากได้ควายก็เขามาเลือกซื้อเลือกหาได้ในตลาดแต่ถ้าบ่มีเวลาครับอีกช่องทางหนึ่งตลาดนัดวัวออนไลน์ผมเบ้ารุดนี่แหละกะจะพาพี่พาน้องมาสำรวจแล้วก็อัปเดตราคาไปน้ำกันครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับเขามาแล้วจังไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อครับเดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องยางเลาะยางเบิ้งนะครับเนาะว่ามื้อนี้อะราคาในสนามจะเป็นจังไดนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้องนะครับผู้ใดที่รอชมงัวหนาคอกนะครับเนาะก็ยังมีคงมีอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องครับผมก็รอติดตามกันได้ครับผมอ่ะนี่ครับฝากเป็นกำลังใจให้กันแน่แล้วกันครับผม
นะครับยอยักษ์บอใบไม้นะครับ
เดี๋ยวผมพาอ่าเบิ้งทางด้านนี้ก่อนพี่น้องครับผมก็เห็นอ่าครับเป็นงัวงามครับอ่าเอาขออนุญาตเด้อครับเด้อครับ
สองพันสามร้อยนะครับ
จังไหนครับนี่แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
แม่ลูก
ครับ
ครับลูกตัวแม่ตัวผู้เนาะ
ตัวแม่ครับ
ลูกแม่จักเดือนแล้วครับลูกเพิ่น
ลูกสามเดือนนี่แหละครับ
สามเดือนเอ้พี่น้องครับลูกสามเดือนครับยังงามเลยนี่ก็ได้ครับเอาครับแม่หัวโล้นเด้อพี่น้องเป็นลูกที่ไหน
สาม
อะไรก็ครับ
ลูกที่ไหนเพิ่น
อันนี้ก่อนนะครับ
ลูกลูกตัวที่ไหนเพิ่นเนี่ย
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
ครับ
โอ้สามเดือนพี่น้องครับแม่ก็ใส่บ่มสี่ร้อยสี่สิบห้าร้อยห้าสิบได้มั้ง
บ่ฮอดดอกครับ
ครับ ประมาณเท่าไหร่
ประมาณร้อยสี่สิบนี่
ร้อยสี่สิบเอาสี่สิบบวกอยู่ดอกพี่น้องก็สิบวกบวกละไปครับบวกไปหาร้อยสี่สิบห้านี่ละไม่นั่นก็ได้ครับว่าไว้หลายปานไหน
อยากไว้ซาวห้าครับสองหมื่นห้า
สอง สองหมื่นห้านี่ครับผมสองหมื่นห้าพันนะพี่น้องแม่ลูกลูกโตแม่เป็นลูกพ่อไหนเฮาลูกบ่
ลูก เค เอฟ ครับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งนี่ครับลูกสาวสามหนึ่งนะครับเนี่ยครับเอาครับแม่กับลำโตใหญ่ยาวดีสองหมื่นสองหมื่นห้าวะดิ
ครับ
ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกเข้ามาจากโตมือนี่
เอามานี่แหละครับ คู่นี้แหละครับ
โอ้เหลือมีคู่เดียวนี่เนาะครับสองหมื่นห้าพันบาทได้พี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับแม่กับบดดีดอกฉ่ำอยู่หัวโหล่นเดี๋ยวผมพาเบิ้งรอบฟังนี่หน่อยครับนี่ว่ามีตำหนิอย่างเนาะ
บ่ครับ
ครับนี่พี่น้องตัวตัวดีอยู่ดิพี่น้องครับผมเอานี่ครับเบิ้งแม่เพิ่นครับใหญ่ยาวครับเป็นลูกที่สองเนาะ
แม่น
ครับเอาฝากเบอร์ให้นะ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สี่ห้าสี่ครับ
สี่ห้าสี่
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดครับ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ดครับห้อยยังเนาะ
แม่น ฮ้อยทิวครับ
จากทางไหน
สารคามครับ
เอ่อห้อยทิวสารคามพะนะพี่น้องครับเอามันหมานะครับเด้อ
ครับ
ครับเบิ้งพี่น้องครับผมนี่เบิ้งตัวแม่เพิ่นครับอ่ะต้นโตดีพี่น้องครับสีกับแดงดีเข้มอยู่ด้วยนี่ครับครับเบิ้งครับอ่ะมุมมุมนี่ครับเอาผู้ใดหาพี่น้องครับอยากได้จังซี่ก็มาคุยกันเอาเบิ้งนะครับเนาะครับ <laughs> นี่ครับตัวตัวดีอยู่อ่ะนี่ครับคุณพี่จังไหนเนาะแม่สาวโอ้แม่สาวครับอันนี้เป็นครูผูแม่ตัวนี่ครับอ่ะจักเดือนละไอ้ กระถิตพ่อผสมบ่ กระถิตแม่สาวพ่อผสมเนาะ ครับใส่กระถิตมันร้อยสี่สิบจุดดอกว่าไว้หลายไปไหนครับเนี่ย สองหมื่นห้า ตัวแดงดีแดงเข้มบักคักที่พี่น้องครับเบื้องต้นตัวเพิ่นลำตัวใหญ่ยาว ครับ เออนี่ครับตัวนี้สองหมื่นห้าเด้อพี่น้องครับเป็นลูกพ่อใดเขาลูกบ่ ลูกช็อกโกแลตครับ ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งนะพี่น้องครับแม่นี่อ่ะแดงดีแดงเข้มครับนี่เบิ้งคอเบิ้งแข้งเบิ้งขากกหางใหญ่เครื่องดำเด้อพี่น้องครับแดงฉ่ำๆเลยแดงเม็ดบักขามแก่อันนี้สิบสี่ห้าร้อย ครับ กระถิบอายุปีไปปีกว่าไป ปีปีก็กว่าร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบพี่น้องครับส่วนสูงสายเนื้อสายขุนนะพี่น้องนะครับอันเนื้ออันขุนเนาะครับเนาะนี่ครับหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ เอาสองตัวงามๆเลยพี่น้องมือนี้ครับนี่ตัวนี้ก็แดงดีเข้มครับครับ อ่ะอ่ะนี่ผู้ใดหาเด้อพี่น้องครับเบื้องต้นโตเพิ่น เอาไอ้ฝากเบอร์ให้นะ เดี๋ยวนะครับ อ่ะโอ้ยทางนั้นนี่พี่น้องครับมาเอาเบอร์กันครับ <laughs> ฝากเบอร์นะครับเอา
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
เก้าหกสาม
เก้าหกสาม
ศูนย์หนึ่งหกแปด
ศูนย์หนึ่งหกแปดครับห้อย
ไม่กอบเลย
ห้อยกอบจากรอยเอ็ดพี่น้องครับอ่ะครับเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เลยดิพี่น้องเนี่ยนี่ก็ได้ครับ
ครับผมผู้ใดขายงัวนะครับให้ในห่างสายันนะครับ
งามๆเลย ครับ อย่าง แจ่มอ่ะครับผมกับตัวนี้สีดีเม็ดสีดีครับผมพี่น้องครับ
ผู้ใดขายงัวในห่างสายันเอางัวขึ้นรถแล้วรับเงินท้ายรถได้เลยนะครับ
เอามันหมาได้เด้อ ครับ
ผู้ใดขายงัวในห่างสายัน
ผมเห็นอ่าเล่ตัวหนึ่งพี่น้องครับเล่ผู
เอางัวขึ้นรถแล้วรับเงินท้ายรถได้เลยนะครับ
ครับ ถามเพิ่นแน่จังหน่อย ขออนุญาตเด้อครับเด้อครับขายพี่น้องครับตัวนี้
ยังครับ
โอ้ยใหญ่ๆหนาๆสิครับ
ครับ
พอพันธุ์ได้ป่ะนี่
งัวเล่พอพันธุ์
เออพอพันธุ์อายุอะไรมาเลยล่ะครับ
อายุมันสี่ปีแล้ว
สี่ปียังขึ้นได้ผสมได้บ่
ขึ้นได้
ขึ้นได้อยู่เนาะครับนี่พี่น้องครับผู้ใดหานี่พอพันธุ์ใหญ่ๆเด้อพี่น้องครับสี่ปีแต่ว่ายังขึ้นได้อยู่ที่พอแล้วว่าครับว่าอะไรมาเลยพอ
สี่หมื่น
สี่หมื่น
ซื้อซื้อ
สี่หมื่นซื้อ
ต่อรองได้
เออนะครับสี่หมื่นเพียงๆนะพี่น้องเด้อราคาต่อรองได้ครับนี่ใส่กันสิบ่แม่นเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบห้าร้อยสี่สิบบ่ ครับประมาณร้อยสามสิบห้าบวกอยู่ดอกพี่น้องครับผมนี่หนาๆได้พี่น้องครับผู้ใดหาไซส์ได้ไซส์เนื้อพัฒนาตัวหนาๆใหญ่ๆตันๆพี่น้องครับสี่หมื่นบาทเด้อตัวนี้ครับผม เอานี่ครับ จังสี่พอขันเทียบเป็นกิโลประมาณจะกิโลพอ รู้วะ <laughs> กันตัวใหญ่ๆหนาๆ
จักเทียบเป็นโลกับวงโนต้นนี้มันสิหนักประมาณเกือบห้าร้อยโลล่ะ
เกือบห้าร้อยอยู่นี่เนาะครับนี่เพิ่นว่างัวสี่ร้อยโลพี่น้องตัวนี้บ่หลุดสี่ร้อยดอก <laughs> ครับ
ร้อยกว่า
เออนี่ครับสี่ร้อยกว่าอะไรพอแล้วว่าเกือบห้าร้อยเพิ่นที่เพิ่นว่าครับนี่เด้อครับเด้อครับโลละแปดสิบก็ต้องมาละเบิ่งทรงเอาครับอ่าสี่หมื่นบาทนะพอเนาะครับสี่หมื่นบาทเด้อครับเด้อครับตัวนี้ครับเป็นพอพันธุ์คุ้มมูคุ้มฝูงครับขึ้นได้ยังผสมได้ ครับอ่านี่ครับขึ้นได้ผสมได้ผู้ใดหาอ่าเล่เด้อพี่น้องครับชาโรเล่ครับตัวดีดีครับบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ นี่ครับเบิ้งไข่เบิ้งเนื้อเบิ้งหนังเบิ้งเนื้อหนังนำไตครับอ่าเบิ้งไทยเบิ้งเรียมนี่พี่น้องครับโตเต็มแขนมือกูกเลยพี่น้องครับผม นี่นี่ครับ
ว่ามันหูบ่ดื้อ
เออครับหูเชื่องพร้อม โอ้นี่พี่น้องเอานี่ครับมื้อนี้มีเล่นะครับเนาะผู้ใดหาสายเล่สายเนื้อพัฒนามาเบิ่งนะครับเนาะครับอ่าทางพี่กับแมนบ่พอนอนอยู่นี่แมนบ่
เท่าไหร่
ตัวนี้แมนบ่
แม่นอยู่
อ่ะครับ
มันเมียเองว่าเลยมันเศร้า
เออครับตัวนี้เป็นตัวแม่ตัวผู้นี่
อันนี้ตัวตัวผู้คือกัน
ตัวผู้คือกันตัวนี้ว่าเท่าไหร่
ตัวนี้สามหมื่น
สามหมื่นครับอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุมันสามปีนี่เลย
สามปีก็สิขึ้นได้คือกันเนาะ โอ้นี่พี่น้องเพิ่นบ่ได้ลุกพี่น้องคันเพิ่นลุกให้เบิ่งก็สิใครอยู่ เออ ครับเอา <laughs> ครับมาจากตัวพี่พอมาจากตัว
โอ้งัวมาหกตัวมันยัดกันขายไปแล้วเหลือสอง
เคย เหลือสองนี่บ่ ครับอันนี้สามหมื่นพันนะพี่น้องครับลุกบ่บ่ลุกให้เนาะ ครับอ่ะเบิ่งจังซี่แล้วกันพี่น้องครับผมนี่ครับสามหมื่นบาท พอฝากเบอร์ให้นะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
หกแปดหก
หกแปดหก
สี่เจ็ดห้าแปดครับ
สี่เจ็ดห้าแปดครับ
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
อ่าพ่อยังเนาะ
ครับพอเทพร้อยเอ็ด
พ่อเทพร้อยเอ็ดเนาะครับผมนี่พี่น้องครับมีเล่ให้เบิ้งเด้อพี่น้องมื้อนี้พอพันใหญ่เลยสองตัวครับเอาครับผมติดต่อพ่อเทพเราได้ครับผม เออ ทางนี้เพิ่นต่อกันอยู่
บ่บ่ข่อยยอมข่อยยอมข่อยข่อยได้ว่า
เออ
ตัวละร้อยนี่นะ
เออนี่ครับ
ห้าสิบตังค์ก็จะเอาเถอะมือนี่
<laughs> เอออยู่ว่าเอาคนต่อพี่น้องครับผมอยู่ว่าคนต่อร้องกันอยู่ ครับ
พ่อคันเจ้าเพียงเงินร้อยเจ้าเลยซื้อเอาไป
เออเอาแมนว่าพอเอาอยู่ดอกเนาะให้มันได้กัน
บ่บ่ค่อยขาดเอาข่อยคันเจ้าเพียงเงินร้อยเจ้าจะซื้อข่อยบอก
ร้อยเดียวนี่ เจ้าเลย ข่อยบ่แพงเลยข่อยอีกเจ้าอีกสองร้อย
ข่อยขาดนี่ข่อยได้
ข่อยขอเจ้าร้อยเดียวนี่แม่ตัวละห้าสิบบาทนี่แม่
คำบอกว่าผิด
ตัวละห้าสิบบาทนี่แม่เอา
เออเออครับอ่ะ
เงินร้อยนึงข่อยจะไปกินเบียร์ซื้อนี่
ข่อยซื้อให้กินก็ได้คันแค่บ่
การนั่นละร้อยนึงข่อยจะกิน
เอออ่ะนี่ครับอันนี้เพิ่นต่อคูนี่กันยังของสองพี่น้องครับผม
ข่อยได้ว่า
อืมครับ เท่าใดแล้วพอนี่ ว่าเท่าใดแล้วครับ โอ้อันนี้เท่าใดพอ
ให้พอเอา
ว่า <laughs> เออนี่ครับ
ผิดผิดผิดมันผิด
นี่ครับเพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับครับ
ต้นไม้ออกไปออกข้าวเช้ามาได้บ่ยังงั้นบ่ได้
อืม
ขอร้อยเดียว
ครับ
บ่พอ
<laughs> เอาบ่ยอมกันพี่น้องครับผมกะให้เพิ่นต่อกันก่อนพี่น้องครับผมชุดนี้เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวผมพายางเลาะไปก่อนแล้วกันครับ
โอ้ย
เลี้ยงสี่เดือนหรอ
เดินหาดึง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กินมือละร้อย
อืม ครับเป็นยังไงครับมื้อนี้เขาจะ
โอ้ครับผมสู่กันอยู่เทั้งรถครับมันลงบ่ได้
บ่ ยังไงบ่
ครับผม
ครับ
ขอสองร้อย
อึ๊บ
ขอสองร้อยน้ำใจขอสองร้อย
บ่บ่บ่พี่เอาเตรียมรถ
อึ๊บ
น้ำใจเขียนแล้วขอน้ำใจกระดาษขอ
นี่ครับ
ขอแค่สอง
เอาร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียว
ขอเขียนแล้วขอ
เอาครับ
บวกร้อยหนึ่งบวกร้อยหนึ่ง
เขียนแล้วครับ
บวกร้อยหนึ่งบวกร้อยหนึ่งบ่บ่
ครับประกาศนะครับไปยังเจ้าของรถนะครับ
ลดลดลดร้อยเดียวลดร้อยเดียว
หกหกแปดร้อย
โชเฟอร์หมายเลขทะเบียนบอยไม่จอจานสองหกเก้าสอง
ครับ เท่าไดแล้วครับนะพี่เอาเท่าได
หกหมื่น
อำนาจเจริญนะครับ
เจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ด
ครับผม
ครับ เพื่อนให้เราแปดร้อย
บอยไม่จอจานสองหกเก้าสองอำนาจเจริญนะครับ
เออนี่หกหมื่นเจ็ดพันนะพี่น้องครับผม นี่ครับกำลังดิวกันอยู่กำลังต่อกัน
ขอความร่วมมือนะครับพ่อครับไปขยับรถจังน้อยนะครับพ่อขวางเพิ่นไว้นะครับ
เอา ครับ
ขยับรถจังเข่าแทนเพิ่นก็ได้นะครับ
เออ
บอยไม่จอจานสองหกเก้าสองอำนาจเจริญนะครับรบกวนนะครับ
เอา นะครับ ปิดกันแล้ว ครับผม หกหกเก้าร้อยครับผมพี่น้องครับตัวนี้ครับ
ไปขยับจะเข้านะครับพ่อครับ
ครับ
เบอร์ปะ
ครับพ่อ
มีเบอร์
ฮะ
ครับขอความร่วมมือนะครับไปยังโชเฟอร์นะครับหน้าท่าประจำ
บอกเก็บ
ครับนี่ปิดไปแล้ว
พันนะครับขั้นใดบ่ขึ้นบ่ลง
สวยๆเลย
เซียวหกอ่าสิบเจ็ดพี่น้องครับผมเวียดเพื่อนให้หกสิบ
นะครับ ขอความร่วมมือขยับจักน้อยนะครับช่วงนี้ก็สายแล้วนะครับพ่อขยับขยายขึ้นได้แล้วนะครับ
หกสิบหกเก้าร้อย ตัวแม่ยังยังซื้อกันอยู่บ่นั่นนี่ตัวแม่
ขอความร่วมมือนะครับพ่อครับเพราะว่ามีผู้อยากขึ้นอยาก
ซื้อครับว่าแต่ใหญ่อ้วน
ไงอ้วนซื้อคือเขา
ลงอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
เสียท้องขายงัวแม่หนึ่งห้าหมื่นสองครับงัวแม่
ถือว่าหมองนี้เป็นหมองที่เขาขอไว้นะครับเพื่อความสะดวกสบายนะครับย่ามขึ้น
บ่ โอ้ยังซื้อคือเขา ครับ
งัวบาซิน
ย่ามลงนะครับ
อ่าส่งออกได้ปกติครับอืมเออ
ครับหันมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับผมเอาส่งออกได้เด้อพี่น้องเด้อครับกะ เอานี่ครับตัวนี้ปิดกันไปแล้ว ครับข้างในเหลือบ่ของเขา
เดี๋ยวตัวหนึ่งไง
เหลือตัวหนึ่ง
ปักเขานี่ขายแล้ว
โอ้ตัวตัวเพื่อนนะ
ครับเขาขายหาหมื่นหา
ครับ เอาครับเดี๋ยวที่ย่างเขาไปหาหอยท้องนี่หรอกครับผมกะ
เดี๋ยวตัวไอ้นั่นสี่หมื่นกว่า
อืมครับมัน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 ครับผมครับผมครับผมครับนี่ครับกับเบื้องบรรยากาศการซื้อการขายพี่น้องครับผมกับต่อรองกันทั้งรถกับนี้ครับเวียดกับคุ้มต่อเอาเมื่อกี้ครับ
ครับครับไอ้
<laughs> ครับ เออนี่ครับปิดกันไปแล้วผูยังขายดีนะพี่น้องครับราคาถึงแม้ว่าจะ สูงเนี่ยจังน้อยครับแต่ว่าก็ขันโตหนาโตใหญ่โตอ้วนครับก็ยังขายกันได้เนาะครับเนาะครับก็เป็นบรรยากาศครับมื้อนี้เอาเป็นในห้อยหัว นี่ตัวใดมาของเขา
ซื้อไอ้
ฮะ
มาซื้อครับ
มาซื้อ ครับได้ยักตัวละมื้อนี้
ได้ หมดจะเริ่มได้ไอ้
บอกเขาเริ่มได้
เอาง้อของยังครับ
อ่านี่ครับ
ได้ง้อไป
ตัวแม่เคยคือยังหาซื้ออยู่คือเขาบ่ตัว
แมนซื้อไอ้
บ่
งามๆบ่ค่อยมีครับนั่นนี่
อืมครับผมนี่ครับกระแสที่บอกว่างดส่งออกงวดตัวแม่ก็คือตอนนี้ก็
บาง ยังส่งได้ครับ
ยงสั่งได้ปกติได้อพี่น้องครับผมอันนี้ก็เห็นเมื่อวานนี้ก็เห็นทักมาหาผมเนาะครับเนาะผมก็ว่าเออมันตอนนี้ก็คือพลังโซเชียลค่อนข้างที่จะแห้งพี่น้องครับผมก็ อ่า ยังส่งได้ส่งออกได้ตามปกติได้อพี่น้องครับผมอ่าซื้อขายการซื้อขายก็ยังมีปกติ
แมนครับเวียดนามยังซื้อก็ครับ
ครับ
ครับประกาศไปยังนะครับผู้ใดขาย
เรื่องซื้อคือเก่าครับผม
อ๋อแต่ว่าถือถือคือเอาครับ
ง่วยในห่างแปดสามแปดห้าศูนย์เจ็ดนะครับ
ครับเอาสวัสดีพ่อครับผมเป็นไง
ผู้ใดขายง่วยในห่างแปดสามแปดห้าศูนย์เจ็ดราคาสองหมื่นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วพูดตัวนี้
ที่เอาไปขึ้นรถแล้วนะครับให้ไปรับเงิน
เอามันขายสามตัว
สามตัวเหมือนไป
ด่วนเลยนะครับในห่างที่ออกแล้วนะผู้ใดขาย
หมดแล้วโอ้
เอาเงินอยู่
ง่วยในห่างนะครับ
ครับผมครับครับ
ขายเวียด
แปดสามแปด
เออ เอา
หายังใส่รถเมียน้ำกัน
ห้าศูนย์เจ็ดราคาสองหมื่นบาทนะครับ
ครับ <laughs> ครับผม
ควรไปรับเงินทางรถด่วนเลยนะครับในห่างที่ออกแล้วนะครับ
ทักทายกันพี่น้องครับผมกับเป็นบรรยากาศนะครับเนาะเดี๋ยวผมพายางเบิ้งยางดอกครับ
สำหรับผู้ใดนะครับที่ซื้องัวนะครับแม่ลูกนะครับ
เนาะ สอบถามเบิ้งครับผม
ลูกผูนะครับอยู่ใต้ห่มไม้หนาประจำพันเนี่ยนะครับ
นี่ครับ สวัสดีพอ ครับเท่าใดนี่พอคาเพื่อนอ่ะ
อากาศภาษาเนี่ยนะครับกลางสนามนะครับราคาสามหมื่นบาทนะครับ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่นสองพัน
ตัวละหมื่นสอง
เป็นงัวแม่ลูกผูนะครับ
ครับตัวละหมื่นสองพนะพี่น้องครับนี่ตัวละหมื่นสอง
ไอ้รบกวนนะครับไปหาผู้คนขายอยู่ประจำพันเนี่ยนะครับพอคนถามแล้วนะครับจังไหนรบกวนไปที่งัวนะครับ
เอา เป็นสายเนื้อสายขุนเนาะพอเนาะ ครับอีพอมาจากตัว
สามตัว
บ่เหลือสองตัว อืมนี่ครับ
สำหรับนะครับ
ตัวละหมื่นสองพี่น้องต่อรองได้เนาะพอเนาะ
นายชัชวานนะครับ
ต่อรองได้
มุนมานี่นะครับนายชัชวานมุนมานี่นะครับ
นี่ครับต่อรองได้อีกพี่น้องครับ ครับ
รบกวนมาหาเอ่อ
ตัวละหมื่นสองพันบาท พอมีเบอร์บ่
เอ่อทีมงานอยู่ประจำพันนะครับพอดีพอยึดบัตรยึดไปนะครับนายชัชวานนะครับ
มีเบอร์บ่ ครับฝากเบอร์ให้นะ ศูนย์หก
มานี่นะครับก็สลับบัตรประชาชนมันไปนะครับจังไหนพอมาอยู่ประจำพันแล้วมาสลับบัตรกันอยู่ประจำพันนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
พ่อชัชวานมุ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกแปดอีก
นละนี่มุนมานี่นะครับ
ศูนย์หกแปด
เออ หนึ่งสามเก้าหก
หนึ่งสามเก้าหกครับผมอันนี้ติดต่อให้พ่อเนาะ
แม่ลูกวัน
ครับผมครับครับเอาเดี๋ยวงัวเพิ่นเคยนางม้าพี่น้องครับผมเอานี่ครับตัวละหมื่นหมื่นสองพี่น้องครับผม ครับ
รถอยู่หันบ่
เออครับเป็นสายเนื้อสายขุนเนื้อพี่น้องเนื้อครับผม ขายไหมครับเนี่ย
บ่จ้า
บ่ว่าเท่าไหร่
สองหมื่นสามห้าร้อยไอ้
เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามห้าร้อย
จ้า
มาจากตัวมือนี่เขา
เอามาอันเจ็ดแปดตัวดีละไอ้เอ้ยมีแต่ผีเป้าผีปอบวันพระ
บ่
ก็อยากจะพาคุณร่มม่อม
<laughs>
ร่มม่อมอยู่ทั้งรถคุณน่ะมีแค่อันเดียว
บ่ โอ้ยมาสั่งวานอะครับผม
เมียดีเลยเอ้ยไอ้คุณ
อ่ะ ครับ
อีนึงก็เฮิมม่อมอีนึงก็เฮิมม่อมอยู่ไม่ได้เฮิมม่อมอยู่ทั้งรถ
เออ ครับเอามิตรพี่พ่อคือวางสั้น
เนี่ยจังไหนมือนี่วันพระ
มื้อนี้วันพระวันศีลวันเจ้าพอดี
เมียอันนี้ นึกว่าเป็นคนขึ้นแต่แท้หัวกับ
<laughs> เออครับผม
ขนาดขึ้นตัวนี้
เออเลยเลยส่งกันนั่นแน่จังหน่อย
แม่
ครับเป็นมาลือทื่อเท่าจัง <laughs> มาลืมห้ำ
แม่นอาจจะเป็นจังไหนมาลืมบึ้มบั่มอยู่
เออมาลืมห้ำอยู่ทีครับสองหมื่นสามห้าร้อย
แม่นจ้ะ
ครับยูนี่มีตัวเดียวบ่
แม่นจ้ะซุ้มนั่นขายไปแล้ว
โอ้ เอาครับผมเอาทองว่างเนาะครับเนาะเนาะ
จ้า
อ่านเนื้อเลยเนาะ
จ้าอาเดือนนี่ละไอ้
ครับผมเอาฝากเบอร์ให้นะ
จ้าศูนย์เก้าหกสองสองเก้าแปดแปดสามแปดจ้า
ศูนย์เก้าหก เอียงก่อน เอาฟังนั้นประทันศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกสองสองเก้า
สองสองเก้า
แปดแปดสามแปดจ้า
แปดแปดสามแปดเอาอยากย้ำ
ห้อยเบียร์ทางกาฬสินธุ์นะจ้า
ครับหอยเบียร์กระสินอยากย้ำอีกรอบซื้อดอกครับผม
<laughs>
<laughs> ครับอ่ะนี่เด้อพี่น้องมาเบิ่งเอาครับผมกับตัวละสองหมื่นสามพันห้าร้อยครับอ่านี่ทางนี่อ่าฟังนี่ครับตัวละหมื่นสองพี่น้องครับมาต่อรองนี่พอกันเอาครับเป็นอ่าราคากับชุดนี้เป็นราคาเบาๆพี่น้องครับผมก็ถือว่า พอเอาพอต่อราคาพอฟังเนาะครับเนาะ ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง เอ่อมื้อนี้ว่าเล่มีหลายเด้อพี่น้องครับผมมีมีเล่มีหลายอยู่เนาะครับเนาะสำหรับผู้ใดที่ถามหาเล่ครับผม อ่ะ ครับ มาทักทายทางนี้นะครับของเคดีฟาร์ม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่เป็นยังไงเนาะมื้อนี้
ไทยหมดเลยดิ
ขายมาแล้วใส่ตัวเหลีย นี่ขายดีแถมมื้อนี้ครับมาจากตัว
ซื้อมาถือกไหม
ซื้อมาถึก
เออไปขวากันได้มาถือก้
โอ ยมาสั่งว่า
ไปบูชาเอากับไป
บอกไปบูชามาคือยังหลวงพ่ออยู่วัดดีๆ เว้ย
เดี๋ยวของ
นี่จังใดนี่จังสิบ่ห่างเด้อนี่
หมื่นสองสองตัวน่ะ
หมื่นสองสองตัวตัวละหกพันสันตัวกัน
แม่น
ครับ หก ตัวละหกพันอันนี้ลูกเพื่อนทีนี่ ครับ
แม่สาว
เอาแม่สาวพี่น้องครับตัวนั้นกับสาวเพื่อนนั่นน่ะอายุจักเดือนหรือบุนะ ครับ
ว่ามันสิเจ็ดเดือน
สายงัวไทยเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้ครับใส่ประมาณร้อยยี่สิบตัวละหกพันเนาะหมื่นสองพันบาทครับยกคู่พี่น้องครับคู่นี้นะครับผู้ใดหาราคาเบาๆเด้อครับเด้อครับ เอา นี่ ครับ เออครับเบิ้งนะเพียปี้เต็มมือแล้วพี่น้องครับผมขายหมดแล้วพะนะ
อืมนั่นเหลือแต่ของห้างได้ได้มาถึงแล้วกลายมันหรอก
ครับ เอา บ่แฟนใครเขาไปบูชามาอยู่วัดเนาะเอ้ย <laughs> ครับเดี๋ยวต้องนี้ตีตัวนี้มือนี่เอาเบอร์เบอร์เบอร์มานะฮะเทียมีคนอยากได้
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ห้าสี่
ศูนย์ห้าสี่
หกหกเก้า
หกหกเก้าครับอ่ะจากเคดีฟาร์มนะพี่น้องครับผมก็ติดต่อเพื่อนเอา
ปลาจังหน่อยปลาลงล้มอวยปลาลงกับโทรไปเอาสั่งปลาก็ได้
ครับ เออ <laughs> ปลาเริ่มลงนึ่ง
ครับครับครับ
ครับพายุกำลังมาพี่น้องครับผมเป็นบรรยากาศ
ครับสำหรับผู้ใดนะครับขายงัวนะครับไปในห้างนะครับเจ็ดศูนย์สี่เก้านะครับ
ครับ นี่ครับฟังทางด้านนี้ครับก็มีโตดีๆ
ผู้ใดขายงัวในห้างเจ็ดศูนย์สี่เก้านะครับรบกวนเอางัวไปขึ้นรถ
นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งว่าใส่ไงในจังหน่อยพี่น้องครับผม
อยู่หลังห้องน้ำท้ายตลาดด่วนเลยนะครับ
ไปเบิ่ง
ในห้างวันดีขึ้นนครแล้วนะครับผู้ใดขายงัวในห้างเจ็ดศูนย์สี่เก้าเอางัวไปขึ้นรถนะครับเราไปรับเงินถ่ายรถด่วนเลยนะครับในห้างมันจะออกรถแล้วนะครับอยู่รถจอดอยู่หลังห้องน้ำนะครับ
อ่า เฟรมไง ด้านนี้ เดี๋ยวมาหาห้อยท้องกันพี่น้องครับผม อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายห้อยท้องนะ
ข้างล่างนะครับท้ายตลาดนะครับจะไหนขอความร่วมมือนะครับ
เฟรมไงมือนี่เป็นไงห้อยท้องคือว่า คือว่าขายแม่ใหญ่หาหมื่นกว่าอยู่ใส่
นะครับเพราะว่ามันจะบอล
ไปเราบ่
นะครับ
หันครับเอาอยู่ละเอียด
ฮะ บ่โอ้งัวใหญ่ก็ได้ขายดีพี่น้องครับงัวแม่พะนะครับเอามื้อนี้มีจังได๋ให้เบิ่ง ครับอันนี้แม่นบ่นี่ ผู้นี่จังได๋
เศร้าหา
เสาหาครับอายุสิ
สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแล้ว
สิบ สิบเอ็ดเดือนพี่น้องก็ชนชนปีร้อยสามสิบห้าน่าจะได้แล้วล่ะส้นสูงเพิ่น สองหมื่นห้าพัน ครับผมนี่แม่นบ่นี่
แม่นะเพราะว่าเยอะเพิ่นหมื่นเก้าเพิ่นให้หมื่นแปด
เพิ่นให้หมื่นแปดเสียวหมื่นเก้าเด้อพี่น้องครับตัวนี้ครับ ครับอันนี้หมื่น หมื่นแปด อ่ะนี่ครับเพิ่นให้หมื่นแปดแล้วเสียวหมื่นเก้าก็เป็นแม่แยกเนาะอันนี้เนาะ ครับเอาทองว่างครับผมพี่น้อง ครับบัดนี้ผูใหญ่ๆจังซั่นดิ
ตัวนี้สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพันครับขึ้นได้ผสมได้บ่นี่ ได้อยู่ดอกว่าซั่นพี่น้องครับร้อยหกสิบน่าจะบวกพี่น้องครับตัวนี้ครับตัวใหญ่ ครับสี่หมื่นห้าพันบาทพี่น้อง ครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมพาอ้อมเบิ้งโตพี่น้องครับผมสี่หมื่นห้าพันนี่ ใหญ่เลยพี่น้องครับผมเอา ครับโครงสร้างใหญ่ๆร้อยหกสิบน่าจะได้พี่น้องครับตัวนี้ครับว่าหลุดสามน่าจะสามปีอยู่ดอกครับผม นี่ครับไข่เอา นี่นะครับใหญ่ๆหนาๆครับ นี่ ครับผม เออ อ่ะ นี่ ครับ ตัวนี้โลเด้อพี่น้องครับผมต้นโตดีตัวนี้ นี่ ครับ หน้าตาดีเนื้อหนังดีครับรอ ครับ ใส่กับประมาณ ตัวนี้ว่าสี่ร้อยห้าสิบห้าร้อยห้าสิบห้าบวกบวกอยู่ดอก ครับ
เอาเจ็ดร้อยได้ไปครับ ผมขวาซะ
ครับประกาศหานะครับพอนั่นนะครับรถพอนั่นนะครับ
ครับ อืม ครับอันนี้แม่นไว้
เอ่อพอนั่นบ้านรวมใจนะครับ
เท่าไรครับ
หมื่นหกพันครับ
เกียร์บอกว่าให้ซอยไปขยับรถชิดลงไปจักน้อยนะครับรถพอนั่นบ้านรวมใจนะครับ
หมื่นหกพันหก ครับสายเท้าโบสครับสายเนื้อพี่น้องครับผมเอาหมื่นหกพันหกร้อยครับผมพี่น้อง
เอ่อรบกวนขยับรถชิดจักน้อยนะครับ
ครับมาเบิ่งกันเอาครับ ชุดนี้ครับของห้อยทองเด้อพี่น้องเด้อครับผมปกติแล้วก็จะมีใส่ใหญ่ๆเฟรมใหญ่ๆมาให้เนาะครับเนาะ
พอนั้นบ้านรวมใจนะครับขอความร่วมมือนะครับไปขยับรถจะเข้านะครับ
ครับ
เอ่อยกรถตรงท้าย
นี่
ท้ายท้ายตลาดเลยใช่ไหมครับ
ห้องน้ำสีห้องน้ำสีเหลืองๆอ่าพอดีสมุดอยู่ที่ลูกน้อง
อ่านี่ครับทางนี้ก็ปิดขายกันแล้ว
รถคันสีอะไรครับ
ครับ
สีเหลืองๆทะเบียน
ทะเบียนอะไรนะครับ
เก้าสอง
บอส มีปากกาปะ
มัน
กระดาษปะ
มันมีขึ้นทะเบียนอะพอพอเลยห้องน้ำก็เลี้ยวซ้ายเลย
อืม
มันจะมีรถสีเหลืองๆลาย
อืม
ครับประกาศนะครับเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ครับ
ทะเบียนนี่ยังจำได้ไหมนะ
บอยไม้มอมาเจ็ดเจ็ดสองศูนย์มหาสารคามนะครับ
อ่ะนี่พี่น้องครับผม
บอยไม้มอมา
เดี๋ยวจะพาอ่าเอาเบอร์
สีเหลืองอะไรบอกวัดมา
ศูนย์นะครับ มหาสารคามนะครับรถควรไปขยับรถนะครับรถ
ครับ
เออเดี๋ยวผมไป
จอดอยู่
ทางพุ่นก็จะแม่นขายแล้วพี่น้องครับผมตัวตัวนั้นที่อ่าผมถามให้แต่ที่แรกได้พี่น้องว่า
หลังนะครับลานขนจี้เนี่ยนะครับ
ตัวนั้นที่ของอ่าห้อยแจ็คเนาะพี่น้องเนาะที่เราว่าขายแล้วนะครับที่ตีเบอร์ที่เอาไว้นะครับ
เอาว่าควรฝากไว้ให้
ครับ
ฝาก ยี่สิบเอ็ด
<laughs> เอาฝากเบอร์ให้
ฝากยี่สิบทับสอง
ฝากเบอร์ให้นะครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
หกสามสี่
หกสามสี่
สองแปดห้าสี่ครับ
สองแปดห้าสี่ติดต่อห้อยท้องพี่น้องฟังขนาดนี้เป็นของเขาบ่เมิน
ครับขอความร่วมมือนะครับไปยังโชเฟอร์นะครับนาคาประจำพันนะครับ
ครับ ตัวนั้นเราว่าเราขายได้หอยแจ็ค จำราคาน้
หาหมื่นสี่
ขอความร่วมมือไปยังโชเฟอร์นาคาประจำพันนะครับทุกท่านนะครับ
ำหาหมื่นสี่ ครับ คุณเราไปต่อตัวหนึ่งหรือคุณถึงมันดิวตัว
ขอความร่วมมือนะครับ
ขายแล้วอ่ะหกหมื่นเก้า
เออปิดหกหมื่นเก้าครับ
ถ้าบ่ขึ้นบ่ลงนะครับขยับรถจังน้อยนะครับพ่อครับ
ครับผมปิดกันไปครับเอามันหมานนะครับเด้อ
ช่วงนี้ก็พ่อมีหม่องจอดหม่องง่อยแล้วนะครับ
ครับผม ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ
จังไหนเอาไปจอดข้างนอกก่อนนะครับง่อยไปก่อนหม่องนี้ก็ให้ผู้เพิ่นอยากขึ้นอยากลง
เดี๋ยวมาภาพเบื้องตัวนี้ ครับ ขายไม่พอตัวนี้
ก่อนนะครับ
ยัง
เท่าไรนี่
สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ครับหนาหนาใหญ่อันเนื้อบ่
ครับ
อันเนื้อพี่น้องครับสามหมื่นสี่ครับสายเท่าโบดตะวาใหญ่หนาตันครับร้อยมันร้อยสี่สิบบวกครับโตเต็มเต็มเด้อพี่น้องเด้อสามหมื่นสี่พันบาทครับยางหนาเลยพี่น้องครับเนื้อครับนี่เอา ครับไทยเต็ม นี่ครับ นี่ครับประมาณจักโลเนาะพอตัวนี้เนาะไปสิประมาณจักกิโล คือว่า
ได้หลายอยู่แหละครับเนี่ย
บ่หลุดสี่ห้าร้อยเนี่ยเนาะ
เขาให้สามหมื่นอยู่
นี่ครับเอาครับผม
มันเลยขายบ่ได้
อ่ายางใหญ่ยางหนา
ยังไงยังหยาเลี้ยงกาสร้าง
ครับ พอไหมจักตัว
เอามาสามขายสองเหรอ
เหลือเหลือตัวเดียว
เอาไปห้าง สามสี่
เออ เออครับผม อ่ะพี่พอมีฝากเบอร์ให้นะ
สาม นะ
เบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
หกเก้า
หกเก้าครับห้อย
พอผสมครับ
อ่าครับผมเอามันหมานได้พอเด้อ
ครับครับครับ
ครับผมครับนี่พี่น้องครับฟังราคาแล้วก็เอาราคามาฝากครับทางนี้จะเป็นสายเนื้อซะส่วนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อสายเนื้อสายขุนครับตัวใหญ่ๆหนาๆครับผมผู้ใด อ่าอยากฟังอยากเบิ่งราคากับมาเบิ่งน้ำกันนะครับเนาะ ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพายางเลาะเข้าไปด้านในพี่น้องครับไปเบิ่งงัวงามฟังพุ่น ครับ หาป้องไปกัน อ่า ครับ บรรยากาศพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักคือเก่าพี่น้องครับผมงัวควายก็ยังขายได้คือเก่าเด้อครับเด้อครับไปอ่า อยากเข้ามาซื้อมาขายครับมาเรื่องมาเบิ่งกับเขามาเบิ่งน้ำกันได้ครับผมนี่ ครับ <laughs> เบิ่งผูตัวนี้พี่น้องครับผูย่างไงครับ <laughs> เพิ่นต่อกันอยู่บ่เนาะ ครับ ต่อกันอยู่บ่พอ บ่สักบาทละพอเนี่ย โอ้นี่นี่บ่เดี๋ยวนะครับถามเจ้าของมันนะ เอา โทษนะครับอันนี้เท่าไหร่เนาะไอ้ จักบาท อยากสามหมื่น ครับ อยากสามหมื่นพันพี่น้องตัวนี้ครับผมนี่ครับ อันนี้ก็ยาวใหญ่ดีดินี่ครับส่วนส่วนสูงก็เบื้องท้ายก็ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอกครับผมอายุประมาณจักปีแล้วครับ สามปีขึ้นได้ผสมได้บ่ นี่ครับขึ้นขึ้นได้ผสมได้แล้วพี่น้องครับผมตัวนี้ก็ได้เอาไปเป็นคุ้มมูคุ้มฝูงจับสัตว์เจเกอร์ได้เหมือนเดิมพี่น้องครับสามหมื่นมันนะครับ ฟังราคาพี่น้องครับเบื้องเนื้อเบื้องหนังเบื้องต้นเบื้องโต ครับเอา ครับ มาจากตัวแล้วครับไอ้เมื่อนี้ ตัวเดียวนี่บ่
เออตัวเดียว
อืมครับเวียดเขาว่าถามหมดจังสิ
ถามโยมันบ่ได้
ว่าได้คากัน
บ่ทันได้ กันบ่ได้ค่ากัน
ครับเขาเขาให้ว่าเขา
เกิดจักเดี๋ยว
บ่ต้องหมายถึงว่าเขาให้ราคาให้คาบ่เขาเขาถามให้เขาบ่
โอ้ยเท่าหกเท่าเจ็ดนี่
สามหกสามเจ็ดอยู่เนาะครับนี่พี่น้องครับ กะต้นโตดีที่ครับนี่บ่มันโตขี้ไล่เด้ครับเพิ่นก็ให้เยอะแล้วแต่ว่าคากันบ่ทันได้ครับผมไอ้พี่เพิ่นสิเอาสามหมื่นพุ่นนะครับเขามีเบอร์บ่ เบอร์โทรมีบ่ครับ
บ่บ่บ่
เออบ่เป็นหยังเอาฟังราคาเนาะครับเนาะถามกันพี่น้องครับผมอันนี้ก็คุยกันนะครับเบิ่งราคาไปน้ำกันครับเวียดเพิ่นก็มาให้อยู่ดอกพะนะแต่ว่ามันราคาว่าทันได้คากันเพิ่นแล้วก็บ่ทันบ่ทันเอาพี่น้องครับให้มันราคาตรงกันแหละจังค่อยนั่นกันเด้อครับเด้อพี่น้องครับผมเบิ่งบรรยากาศ ครับ <laughs> ทางด้านนี้เป็นได้บ่หมานวะเนาะ
เสียตัวนี้ละ
เหลือตัวใดตัวนี้บ่ เหมือนมาสั่งวาเนี่ยครับ
เสียรถ
เอาสิจงไว้หยังหรือบ่ออกนะพอว่าจักบาทแล้วครับ
สี่พันห้าว่าสิขาย
ฮะสี่พันห้าเอาหมื่นอยู่วะ เดี๋ยวเอาหมื่นอยู่เนาะ
สามพันห้า
<laughs> นี่ครับหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับเป็นอ่าสายผู่สายเนื้อสายขุนครับอันเนื้ออันขุนก็ได้ร้อยยี่สิบห้าครับ อ่ะนี่ครับตัวนี้ ครับ พอพอปีไปพอ
พ่อแล้วพ่อแล้ว น้องนั่นละ
บ่ได้น้องแล้วเนาะ ครับนี่พี่น้องครับเอา
หนีก็ได้
ครับแดงดีแดงเข้มโบจัด
แดงดีแดงเข้มหมด
ครับ เอานี่ครับหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ ต่อรองได้เนาะพอเนาะ
ก็ได้อยู่
เออเอางี้พอฝากเบอร์
มาเอาอยู่สนามเนี่ย
ครับฝากเบอร์ให้นะ
นะ โอ้ยเบอร์กับศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
แปดห้าสี่
แปดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่หนึ่ง
เจ็ดห้าสี่หนึ่งครับ
ผู้รับนี่มันลูกสาวบุญนี่
ครับบ่แม่นนี่พอเอียงก่อยกิติบ่แม่นบ่
เออเจ็ดปีนี่ละ
<laughs> เจ้าผู้เราเป็นลูกสาวเออเอาครับผมอยากฟังเสียงหวานกับโทรเบอร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นะ
ครับผมอ่านี่ครับติดต่อพอแล้วได้ครับจะพ่อกิติบ้านหินตั้งเนาะ
เออบ้านหินตั้งบ้านหินตั้ง
ครับผม ครับผมนี่ครับติดต่อเราเอาครับ หมื่นสี่ครับผมพี่น้องครับ
มาเอาอยู่สนามเด้อเพื่อให้เพิ่นส่ง
<laughs> โอ้โห
ให้เพิ่นส่งก็คิดตามกิโลมัน
อ่าครับผมอันนี้ราคานี่คือราคาดับเองพี่น้องครับผม เอาครับ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ คือมารูปเถอะตัวนี้มันของเจ้าของบ่ ว่าบ่ได้ที่ของเจ้าของที่เฉพาะรูปบ่ได้ครับป้าผูรัว มื้อนี้ครับห้อยมันตีแล้วมีของดีมาฝากพี่น้องครับ อ่ะครับอายุหลายไปได้แล้วครับเนี่ย จะเข้าสี่ปี ขึ้นได้ผสมได้ ครับ ถามเก่ง จากคนจากงัวล่ะเตียไหนสิเก่งกว่ากันเอา ครับเป็นลูกพ่อได้ไซไหนรู้วะ
สามหนึ่งเทียบสามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งพี่น้องครับสี่ปีครับเบิ้งแข้งเบิ้งขาเอาครับพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อครับผมหนอกตั้งครับไข่ดำครับนี่อ่ะครับเดี๋ยวจะพาอ้อมเบิ้งนะครับถุงมุมนั่นแหละพี่น้องครับส่วนสูงประมาณเท่าไหร่ครับ ร้อยประมาณร้อยห้าสิบเนาะ ครับผม นี่ เออนี่ครับเพิ่นยืนมันล่มครับหนาเลยต่ำเลยพี่น้องครับต้นโตดีดีโบดฉ่ำๆครับเพกเมียนดีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาเบิ้งไทยหน่อยจังไรครับโทษนะครับ นี่ครับอ้อมเบิ้งไทยครับโกหางเครื่องครับเอาไข่ดำครับผมพี่น้องครับหางไทยลามเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ครับงามสมส่วน ครับ เอ่อเบื้องเรื่องของสีครับ นะว่าค่าเพิ่นไว้หลายปานใด ห้าหมื่นสามเด้อพี่น้องครับเป็นพอพันคุ้มมูคุ้มฝูงพอพันรับจ้างได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อขับแข้งขาใหญ่ๆหึบๆอ่าทายาท เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ ครับ อ่านี่ครับผู้ใดหาผู้ใดอยากได้ครับผมพี่น้องครับต้นโตดีครับ เออ <laughs> เออ เอาหนามาทางพี่ดูลูก <laughs> อ่านี่ครับเพิ่นปลดออกให้เบิ้งนะพี่น้องครับ รอรอพี่น้องครับผมตัวนี้ก็ได้ครับต้นโตดีครับ คิงเนื้อหนังดีเม็ดเม็ดสีพริกเม็ดดี ครับ เออ นี่
ประกาศนะครับ
ปลดออกให้เบิ้งแล้วพี่น้องครับ
ประกาศไปยังผู้ขายงัวนะครับผู้ใดขายงัวในห้างสุโขทัยนะครับไอ้มารับเงินได้รถด่วนเลยนะครับเหลือตัวเดียวหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับ
นี่ครับ อ่ะ นี่ครับ
ผู้ใดขายงัวในห้างสุโขทัยนะครับ
เออหูเชื่อง ครับ
แต่มารับเงินได้รถด่วนเลยนะครับในห้างหยอกแล้วนะครับหมื่นสองพันเจ็ดร้อยนะครับ
เบิ้ง เบิ้งเล่าเซียวออกไป ครับ ไปแล้วพี่น้องครับผม
ไอ้มารับเงินด่วนเลยนะครับ
นี่ ครับ อ่ะมาเบิ้งโตเต็มเต็มมาเนี่ยพี่น้องครับ นี่
ขอความร่วมมือนะครับ
อ่ะ ครับ เวยเวยมาทางนี้นะเวยหน้ามา
จาก ท่านนะครับท่านนะครับ
ครับ นี่
ขอความร่วมมือนะครับมาเตรียมรถของมันก่อนนะครับพอดีว่า
ครับ เออเอาเห็นตัวเมียกับธรรมดาแหละครับ
เมื่อพี่น้องเขานะครับขยับขยายรถออกก่อนนะครับ
อันนี้ เอา ครับ <laughs> เอาสูเลยว่าเสาเสาใส่เสาใส่เสา เออกันเห็นตัวเมียนี่ไม่ได้เลยตัวนี้ไม่ได้สิเรียนใส่ตัวนี้ ครับ นี่นี่พี่น้องครับผมอ่ะเห็นแล้วล่ะครับผมกับพี่น้องเห็นแล้วล่ะว่าเป็นยังครับผมได้เห็นโตแล้ว ครับ เออนี่ครับผู้ใดหาอยู่นะครับเราอยากได้พอพันธุ์ใหญ่ๆครับคุ้มมือคุ้มฝูงมาเอาพี่น้อง
อย่างเดียวเลยไม่ได้สนใจกับผู้ใด
ครับ มีตัวเดียวเนาะให้มันตีเนาะ ครับเอาฝากเบอร์ให้นะ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
เจ็ดสี่สาม
เจ็ดสี่สาม
หกหกห้าศูนย์
หกหกห้าศูนย์ครับผมติดต่อกันได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะครับเฝ้าโทรรถพี่น้องครับนี่แหละอ่ะครับต้นโตดีๆครับเนื้อหนังหนาๆใหญ่ๆแข้งขาสายพันธุ์ดีๆอนาคตก็นี่ครับรับจ้างได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมจังซี่ครับเบิ่งเอารถ ครับ นี่ เอาครับมื้อนี้ก็ฟังทางด้านนี้ครับงัวตัวดีก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อครับผมเดี๋ยวผมจะพายางไปเบิ่งเบิ่งข้างในครับอ่าสำหรับคลิปนี้ครับ อี พี แรกครับผมหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนพี่พี่น้องครับผมเดี๋ยวจะพาเบิ่งอ่า อี พี สองไปเบิ่งงัวงามน้ำกันเด้อครับเด้อครับนี่เอา รอๆครับผมให้เบิ่งมุมนี้แล้วกัน ครับ นี่ ครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ